สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูดวงรายสัปดาห์กันแล้วค่ะ กับช่วง Normoyanawet แอดมินจะทำการเปิดไพ่ยิปซี5ใบนะคะ เพื่อทำนายดวงตามวันเกิด สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายนค่ะ ไพ่ใบที่ 1 จะทำนายในเรื่องทั่วไป ใบที่ 2 ทำนายเรื่องการเงินค่ะ และใบที่ 3 ทำนายเรื่องการงาน ใบที่ 4 ทำนายเรื่องของสุขภาพ ส่วนใบที่ 5 ทำนายดวงความรักค่ะ ก่อนดูดวงฝากกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องทั่วไปนั้น สัปดาห์นี้จะมีความสับสนลังเลใจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจลำบากมาก รู้สึกสับสนค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ให้ระวังปัญหาเงินช็อต แล้วก็ระวังจะมีคนมาเอาเปรียบทางด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งค้ำประกันใดๆให้ใครค่ะ ให้ผ่านไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินจากการค้ำประกันค่ะ เรื่องการงานเองเนี่ยจะเด่นมากค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นหัวหน้า คุณทำงานเก่ง วางแผนเก่ง หน้าที่การงานและธุรกิจของคุณจะมีความก้าวหน้ามากในอนาคตค่ะ ในเรื่องสุขภาพโดยทั่วไปก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ควรระวังในเรื่องความเป็นคนอารมณ์ร้อน ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งธาตุไฟด้วย อาจเกิดอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งไม่คาดคิดจากความรีบร้อนหุนหันพลันแล่นนะคะ มาดูดวงความรักนะคะ ช่วงนี้รักจะมีอุปสรรคเข้ามาให้ได้ทดสอบจิตใจกันบ้าง กับคู่ครองคนรักพยายามอย่าทิฐิใส่กัน ลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างนะคะ ความรักจะดีขึ้น ไปต่อที่วันจันทร์กันเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เรื่องทั่วไปเป็นช่วงที่มีความสุขกับความรักกับมิตรภาพดีๆค่ะ มีมิตรภาพดีๆรอบตัว เรื่องการเงินเองเนี่ยมีโอกาสที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจหรือว่างานที่ทำ โอกาสนี้อาจทำให้คุณร่ำรวยในอนาคตได้ การงานให้ระวังปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไว้บ้าง หากทำธุรกิจก็เรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังนะคะ ก็ควรระวัง หรือบางคนเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้เปลี่ยนงานแล้วนะคะ อาจจะมองหางานใหม่ๆอยู่ด้วยช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยทางร่างกายบ้าง เพราะว่าสมบุกสมบัน ถนอมร่างกายบ้างนะคะ บำรุงแล้วก็พักผ่อนให้มากๆ ดวงความรักที่มีคู่แล้วระวังปัญหารักซ้อนนะคะ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งแหละที่เจ้าชู้ ที่โสดๆอยู่ก็อาจจะได้แฟนเจ้าชู้นะคะ ช่วงนี้ดูดีๆค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารเรื่องทั่วไป มองการไกลมากขึ้น เห็นโอกาสและก็อนาคตที่กว้างมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน คุณมีรายรับเข้ามามาก แต่ก็มีรายจ่ายมากด้วยเช่นกัน คุณต้องรับผิดชอบและดูแลส่วนต่างเหล่านี้ให้ดีๆค่ะ มาดูการงานกันบ้าง การงานเนี่ยจะพบแนวทางใหม่ๆจากการงานนะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนมาทำกำไรได้ หมกมุ่นหรือกังวลครุ่นคิดกับงานมาก ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกายภายในไม่ค่อยดีนะคะ เลือดลมแปรปรวน ควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้าง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่านอนดึก ดวงความรักรู้สึกเหมือนถูกจองจำ เป็นช่วงที่รู้สึกเหมือนต้องทนอยู่ ก็ลองห่างๆกันสักพักนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ ไปต่อที่วันพุธเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเรื่องทั่วไปเป็นช่วงของการเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆ ด้วยความกระตือรือร้น หรืออาจจะได้รับสิ่งที่รอคอยมานานนะคะ เช่นเงินหรืองาน เรื่องการเงินนั้นระวังการถูกโกง ถูกเอาเปรียบ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ระมัดระวังเรื่องเอกสารให้ดีด้วยค่ะ ส่วนการงานจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานนะคะ อย่าใจร้อน ตัดสินใจอะไรอย่าใช้อารมณ์ ถ้าต้องอยู่ประจำออฟฟิศก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรง พลังเหลือเฟือ ทุ่มเทให้กับการงานที่มีอยู่ในปัจจุบันได้เต็มที่ ส่วนดวงความรักได้พบหรือได้ข่าวของคนรักเก่า เพื่อนเก่า หรืออาจจะมีการกลับมาคืนดีกันของคนรักเก่านะคะ อีกในหนึ่งก็คือการได้แฟนที่เด็กกว่าค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบ้างค่ะ ไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสเรื่องทั่วไป ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการทำงานทุ่มเทอย่างหนัก แล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลจากการทุ่มเทนั้น สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วนะคะ เดินไปให้สุดทางและจะพบผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างแน่นอน เรื่องการเงิน การเงินมีโอกาสที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจหรืองานที่ทำอยู่ โอกาสนี้อาจทำให้คุณร่ำรวยในอนาคตได้ค่ะ เรื่องการงานเริ่มพบหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและธุรกิจที่ทำ จงรักษาความภาคเพียรต่อไปและผลสุดท้ายคุณก็จะสมปรารถนาทุกอย่างตามที่ต้องการ ถ้าหากมีการแข่งขันในเรื่องงาน ชัยชนะต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะในช่วงนี้งานเด่นมากๆ เรื่องของสุขภาพก็เครียดนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมากเกินไป หมกมุ่นคิดมาก ปล่อยวางบ้างอย่าไปยึดติดกับมันมากค่ะ ส่วนดวงความรัก ครอบครัวอบอุ่นมั่นคงนะคะ คู่ครองคนรักก็เกื้อหนุนกันดี ที่ยังโสดอาจได้พบรักกับคนสูงวัยค่ะ ไปต่อที่ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์กันเลยนะคะ เรื่องทั่วไปช่วงนี้จะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่รู้สึกเบื่อหน่าย ใครทำอะไรให้ก็ไม่ค่อยถูกใจ เรื่องการเงิน การเงินดีมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนเรื่องการงานนะคะ เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น งานหนักแต่ก็สนุกที่จะทำ มีความสำเร็จรออยู่ เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายนะคะ ระบบเลือด หรือว่าทางเดินปัสสาวะ ส่วนเรื่องความรักค่ะ ครอบครัวอบอุ่นมั่นคง คู่ครองคนรักก็เกื้อหนุนกันดีนะคะ สนับสนุนกัน ที่ยังโสดก็อาจจะมีโอกาสพบรักกับคนสูงวัยได้ ไปต่อที่วันเสาร์เลยนะคะ วันสุดท้ายแล้ว เรื่องทั่วไปได้ไพ่แห่งความสมหวัง ความสุข ได้รับข่าวดี ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายค่ะ ส่วนเรื่องการเงินไม่ขัดสนยังพอหมุนเงินได้ รู้จักใช้จ่ายรอบคอบมากขึ้น เรื่องการงานดีค่ะ หางานได้ง่าย แล้วก็ได้เงินจากงานจ็อบง่ายๆ จบงานแล้วรับเงินเลย หากทำกิจการอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรืองดี ถ้าเป็นลูกจ้างอาจจะได้รับข่าวเรื่องของการขึ้นเงินเดือนได้ เรื่องสุขภาพก็ปานกลางนะคะ ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ จะมีก็แต่เรื่องหยุมหยิมกวนใจที่อาจทำให้คุณความดันขึ้นบ้างบางครั้ง ส่วนดวงความรักควรจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ ทั้งเรื่องงานและก็ความรัก เพราะว่าคุณจะทุ่มเทกับงานจนลืมดูแลคนรัก งานดีความรักมักจะแย่ค่ะ ทุ่มเทกับงานมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับคนรักเลยค่ะ ครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ไพ่ที่เปิดนี่เป็นดวงโดยรวมของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคล เพราะฉะนั้นก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หากต้องการความแม่นยำก็ต้องดูเป็นดวงรายบุคคลค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและกดติดตามนะคะ หากมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ